งาน3วันที่ผ่านมาก็เล่นปกตินะครับพอถึงวันของผมก็บอกว่ามีคนร้องเรียน ทำไมถึงไม่ได้เล่น ถามผมถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้เล่นนะฮะ
อย่างนี้ ให้น้องร้องเพลงเดียวโดยไม่ต้องเล่นดนตรีได้ไหมครับ
แห่ติดแท็ก save เม้กอภิสิทธิ์กันเต็มโซเชียลหลังเกิดเหตุความวุ่นวายที่งานวัดลาดพร้าวเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาเมื่ออยู่ๆงานคอนเสิร์ตที่หนุ่มเม้กอภิสิทธิ์ต้องขึ้นโชว์เกิดยกเลิกกระทันหันเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งว่าห้ามใช้เสียงหลัง 4 ทุ่มทำให้เม้กอภิสิทธิ์ไม่สามารถขึ้นแสดงได้งานนี้ทำเอาแฟนๆที่มารอชมการแสดงของหนุ่มเม้กต่างก็โห่ร้องด้วยความผิดหวังส่วนทางด้านของหนุ่มเม้กเองก็ดูเหมือนว่าจะมีสีหน้าที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก
นะครับมันมีปัญหาเรื่องใช้เสียงด้วยเจ้าที่แจ้งมาว่ามันมีผู้ป่วยติดเตียงนะครับแล้วขอเวลาแค่4 ทุ่มตอนนี้เขาทางเจ้าที่เขาก็ลำบากใจคือเล่นไม่ได้ แต่เม็กเนี่ยน้องนะน้องมานะครับตัวจริงเสียงจริงมาแน่นอน นะครับ แล้วน้องก็เลือกเล่นที่วัดลาดพร้าวนะครับเพราะอยากมาให้แฟนเพลง FC ดูแต่เนี้ย รักเม็กนะครับรักเม็กถ้า เดี๋ยวให้เม็กถ่ายรูปได้ไหมครับเพราะเจ้าที่เขาบอกว่าใช้เสียงไม่ได้เลยที่เรามานะครับมาเต็มวงเต็มแบนนะครับมาหมดเลยครับ เนี่ยครับ รัก อย่างนี้ ให้น้องร้องเพลงเดียวโดยไม่ต้องเล่นดนตรีได้ไหมครับ คือเจ้าหน้าที่เขาอย่างนี้ครับมันมีผู้ป่วยติดเตียงเขาร้องเรียนไปนะครับ คือ ผมให้น้องอยู่ยันเที่ยงคืนนี่แหละอยู่ที่เนี่ย แล้วคือเขาไม่ให้เราใช้เสียงนะครับเขาไม่ให้เราใช้เสียงแล้วก็คือเจ้าที่ก็ลำบากใจนะครับน้องก็อยากเล่นนะครับน้องก็อยากเล่นตอนนี้
ซึ่งต่อมานะคะหนุ่มเม้กอภิสิทธิ์ก็ได้ออกมาโพสต์ขอโทษแฟนๆ ก่อนที่ล่าสุดค่ะเจ้าตัวจะออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับมีหลายคนสงสัยนะครับว่าเมื่อคืนทำไมผมถึงไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับทำไมถึงไม่ได้เล่น ถามผมถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าทำไมผมถึงยังไม่ได้เล่นนะฮะเพราะว่า งาน3วันที่ผ่านมาก็เล่นปกตินะครับพอถึงวันของผมก็บอกว่ามีคนร้องเรียนว่ามีผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถให้ใช้เสียงได้นะครับเพราะว่าอาจจะไปเกิดการรบกวนก็ได้ยินข่าวมาว่า คณะละครลิงวันก่อนที่ผมจะไปเล่นก็โดนร้องเรียนเหมือนกันครับก็ ตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะมาตอบอีกทีนะครับ
งานนี้นะคะแฟนๆต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้หนุ่มเม็กกันเป็นจำนวนมากเอาเป็นว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรทางผู้จัดจะออกมาชี้แจงอะไรหรือไม่หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมแอดจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ